และไม่นานมากนักป๋าจอมแฟนทอมของวันก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าบริษัท ป๋าจอมได้เข้ามาฉุดกระชากลากถูวัน เพื่อที่จะพาเธอกลับไปด้วยกัน ในตอนนั้นเอง คนในบริษัทก็ได้แต่ตกตะลึง และไม่มีใครคิดที่จะเข้าไปช่วยวันเลย แต่ก็ยังดีที่มีพนักงานบางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ และในตอนนั้นเองพี่เอจึงได้เข้าไปช่วยวันด้วยแม่ไม้มวยไทยที่พี่เอนั้นฝึกฝนมาเพื่อใช้ออกกำลังกาย ซึ่งก็เล่นเอาซะป๋าจอมถึงกับอ่วมไปเลย ป๋าจอมจึงได้ล่าถอยไปเพื่อกลับไปตั้งหลักก่อน ในวันนั้นหลังจากที่เลิกงานพี่เอจึงได้พาวันไปอยู่ที่คอนโดของเธอ เพราะกลัวว่าถ้าวันกลับไปที่บ้านของเธอป๋าจอมอาจจะทำร้ายเธอได้ ซึ่งความช่วยเหลือของพี่เอทั้งหมดนี้นั้น วันก็รู้สึกว่าพี่เอที่เป็นหัวหน้าของเธอนี้ช่างเท่เอามากๆเลย ซ้ำพี่เอยังเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมอ มีทั้งความแข็งแกร่งและก็อ่อนโยนในคนคนเดียว ซึ่งก็ต่างจากป๋าจอมแฟนทอมของเธอ ที่ทำเลวกับเธอแทบทุกอย่าง และก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอะไรได้เลย